สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เอาไว้เก็บกินภายในบ้าน นะคะ เราจะปลูกใส่กระถางเอาไว้ ตั้งแต่วิธีการเพาะเมล็ดแล้วก็ย้ายต้นกล้า เราก็จะเพาะเมล็ดก่อนเนาะ นี่ค่ะจะเป็นผักกาด นะคะที่เราชอบทาน เราก็เตรียมดินเอาไว้แล้วนะคะ เป็นดินร่วนซุยค่ะ เราก็ผสมปุ๋ยคอกไปด้วยนะคะ เราก็ใช้เมล็ดผักของเรานี่แหละค่ะโรยๆส่วนผักกาดนะคะ 3 วันก็ขึ้นแล้วนะคะ ใช้โรยแบบนี้เลยเขี่ยดินนะคะ กลบเมล็ดผักกาด เพราะเมล็ดผักกาดเนี่ยค่ะ เป็นเมล็ดที่เล็ก เขาจะซ่อนตัวในดินง่ายมากเลย นะคะ เราก็เขี่ยให้ กลบนิดหน่อยนะคะ ใช้ฟางคลุม เอาไว้นะคะ เวลาเรารดน้ำเนี่ยค่ะ จะได้ความชุ่มชื้นเนาะ ผักกาดของเราก็จะงอกเร็วมากเลย ท่านผู้ชมไม่มีฟางคลุมไม่ต้องคลุมก็ได้เนาะ นะคะ ที่บ้านก็จะหาได้ง่าย ก็จะใช้ฟางคลุมไปก่อน เราก็จะใช้น้ำรดเลยนะคะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ ปลูกใหม่ๆ มาดูต้นกล้าที่ยายปานเพาะเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เริ่มขยายได้ แล้วนะคะ ส่วนถ้าเกิดเราไม่ขยายแล้วก็หว่านห่างๆเนาะ อันนี้เขาจะหนามากเลย เราจะขยายให้เขา ลำต้นใหญ่อวบน่าทาน เราก็เตรียมดินเอาไว้ค่ะ ดินที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นดินร่วนซุย ท่านผู้ชมใช้ดินถุงก็ได้เนาะ อันนี้ยายปานใช้ดินเก่า แล้วก็ผสมปุ๋ยคอกไปนิดหน่อยเนาะ เราก็ใช้ต้นกล้าของเรานี่แหละค่ะ ปัก ชำเลยนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ เราก็กะระยะห่างให้พอดีนะคะ จะห่างเยอะห่างน้อยเนาะ เพราะว่าเราเก็บกินเองนะคะ ถ้าเกิดคนที่ปลูกขายเขาก็จะ ใช้ห่างกว่านี้หน่อย ปลูกง่ายๆนะคะ เราปลูกหมุนเวียนกันไปนะคะ เราก็จะมีผักของเราไว้เก็บกินตลอดเลย เราซื้อมาซองหนึ่งนะคะ 10 บาทนะคะ เราหว่านเมล็ดผักเอาไว้ ได้หลายครั้งนะคะ ที่ยายปานเคยซื้อมาเนาะ พอหมดแล้วเราก็หว่านต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราปลูกหมุนเวียนกันเนี่ยค่ะ เราก็จะมีผักของเราไว้กินตลอดเลย นะคะ คนที่ชอบปลูกผัก เราก็ทำวิธีง่ายๆนะคะ ในบ้านของเราเนี่ยค่ะ ส่วนที่ปลูกใหม่ๆนะคะยายปังก็จะหาที่บังแดดเอาไว้ก่อนนะคะ สัก 2-3 วันพอต้นกล้าของเราติดแล้วเราถึงค่อยเอาออก ส่วนปุ๋ยที่ยายปันใช้ใส่นะคะ เป็นปุ๋ยเปลือกไข่บด ตากแดดให้แห้งนะคะ แล้วก็เอามาบดนะคะ เอาใส่ได้เลยทำให้พืชผักของเราเร่งโตเร่งเขียวเร่งงาม ลำต้นแข็งแรงนะคะทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยค่ะ ปุ๋ยเปลือกไข่ของเราก็จะมีแคลเซียมมากมายเลยนะคะ มีสารอาหารมากมายเลย ใช้น้ำลดเลยค่ะ ใช้ลดให้ชุ่มเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ พอผักเริ่มโตแล้วนะคะเขาก็จะใบเขียวใบงามเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยอีกเลยนะคะเนี่ยค่ะเราก็เก็บกินได้เลย ท่านผู้ชมก็ลองไปปลูกดูนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ